สองสาม
สวัสดีครับ
พวกผมกลุ่มธรรมะนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องระบบย่อยอาหารของปลาดุกกันครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาเลย ส่วนที่หนึ่งนะครับ ปากครับ
หรือ mouth ครับผม
ครับ ปากทำหน้าที่ในการกินอาหารและเป็นส่วนแรกของระบบย่อยอาหารครับ
ส่วนต่อมานะครับ ตับครับ
หรือ liver ครับ
ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีและช่วยย่อยไขมันครับ
ส่วนต่อมานะครับกระเพาะอาหารครับ
Stomach ครับ
ทำหน้าที่ย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์และกรดครับ
ต่อมานะครับถุงน้ำดีครับ
หรือว่า gallbladder ครับ
เก็บน้ำดีที่ผลิตจากจากตับไปเข้าสู่ลำไส้ในการย่อยไขมันครับ
ส่วนต่อมานะครับลำไส้ครับ
Intestine
ทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายครับ
ส่วนต่อมานะครับไขมันครับ
Fat ครับผม
มีหน้าที่ในการสะสมสารอาหารส่วนเกิน หรือพลังงานส่วนเกินใช้สำหรับสะสมสารอาหารเพื่อใช้ชีวิตในยามจำเป็นครับ ส่วนต่อมานะครับม้ามครับ
Spleen ช่วยกรองเลือด
ช่วยก็ลด
ช่วยกรองเลือดและทำหน้าที่ทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงที่หมดอายุครับผม
มาแล้วครับ ไตครับ
Kidney
กรองของเสียและควบคุมสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกายครับ
ส่วนสุดท้ายของระบบย่อยอาหารนะครับ ทวารหนักครับ นี่ครับ นี่ลำไส้ใหญ่
ครับหรือว่า anus นะครับผม
เป็นทางออกของของของเสียที่ไม่ถูกดูดซึมครับผม
อืมต่อไปนะครับ fun fact นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะครับ เช่น นี่คือหัวใจครับ
หรือว่า heart ครับผม
ยังเต้นอยู่เลยนะครับเป็น
อันตึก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 อยู่เลย
เป็นอยู่ในส่วนของระบบอ่าโลหิตของปลาดุกนะครับ ส่วนต่อมาครับ ระบบหายใจนะครับ คือเหงือกครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ
คือ gill ครับผม
อืมแล้วเราก็ต้องขอจบการนำเสนอมาเท่านี้ครับ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คำถามด้วยดิไม่คำถามเหรอคำถามสิ
Heart now just give me the light and make we.
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมธรรมรัตน์อีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอระบบย่อยอาหารของไส้เดือนนะครับ มาดูนะครับ ปล้องที่หนึ่งถึงปล้องที่สามนะครับ ส่วนแรก ปากครับ
Mouth ครับ
เริ่มต้นระบบย่อยอาหารครับ
ส่วนต่อมานะครับ สมองครับ
Brain ครับ
ควบคุมระบบประสาทและการทำงานของร่างกายครับ
ต่อไปนะครับ ช่วงปล้องที่สองถึงปล้องที่ห้านะครับ จะเป็นช่วงของปล้องลำตัวครับ อยู่บริเวณนี้ครับ ภาษาอังกฤษครับ
Body segment ครับผม
โครงสร้างพื้นฐานของร่างกายครับ
ต่อมานะครับ ปล้องที่สี่ถึงปล้องที่แปดนะครับ จะประกอบด้วยอย่างแรกนะครับ คอหอยครับ
Pharynx
ดูด
Pharynx ครับ
ดูดอาหารและดูดอาหารเข้าสู่ระบบย่อยอาหารครับ
ต่อมานะครับ กล้ามเนื้อคอหอยครับ อยู่บริเวณนี้ครับ
อ่า ภาษาอังกฤษครับ Pharyngeal muscle ครับ
ทำหน้าที่ช่วยบีบอาหารครับ
ต่อมานะครับ หัวใจที่ครับอยู่บริเวณนี้ครับ ซ้ายขวาฝั่งนี้ครับ
Pseudo heart ครับ
หน้าที่สูบฉีดเลือดครับ
ต่อมานะครับ บริเวณปล้องที่เก้าถึงปล้องที่สิบสี่นะครับ จะประกอบด้วยถุงสเปิร์มครับ อยู่บริเวณนี้ครับ
หรือ Seminal Receptacles ครับ
ต่อครับ ต่อมคาลิซิฟอรัมอยู่บริเวณนี้ครับ
ครับ ภาษาอังกฤษนะครับ Saliferum glands ครับผม
หน้าที่ปรับสมดุลกรดเบสในหลอดอาหารครับ
ต่อมาครับ ถุงเก็บสเปิร์มครับ อยู่บริเวณใต้นี้ครับ
Seminal vesicle ครับ
ผลิตและเก็บสเปิร์มครับ
มานะครับ อัณฑะครับ
อัณฑะของคุณนะฮะ มีกลิ่น ที่หอมหวานมากเลยครับ
อยู่นี่ครับลูกกลมๆไปเลยฮะอัณฑะฮะ
Test H T S ครับผม
ผลิตเซลล์สืบพันธุ์ครับผม
นะครับรังไข่ครับอยู่ใกล้ๆรังครับอยู่อยู่ใกล้อัณฑะแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเล็กเกิน
ครับ Ovaries ครับผม
ผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียครับ
มานะครับท่อนำไข่ครับอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ
Oviducts ครับ
หน้าที่ลำเลียงไข่ครับผม
มาครับท่อน้ำสเปิร์มครับอยู่ข้างๆอัณฑะนะครับ แต่ว่า เล็ก
Sperm ducts ครับผม
ลำเลียงสเปิร์มครับ
ต่อมานะครับหลอดอาหารอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ หลอดอาหาร
Esophagus ครับ
นำอาหารจากคอหอยไปยังหลอดอาหารครับ
<coughs> ต่อมานะครับ หลอดพักอาหารครับอยู่ข้างล่างครับ
ครับ crop ครับผม
เก็บอาหารชั่วคราวครับ
ต่อมานะครับ ช่วงปล้องที่สิบห้า ถึงปล้องที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ช่วงท้ายๆแล้ว จะบอกว่าตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้จะเป็นประมาณกลิ่นครับ
ครับ Gizzard ครับผม
บดอาหารให้ละเอียดครับ
ต่อไปนี่ประมาณลำไส้ครับเอ่อลำไส้นะครับ เป็นช่องขับถ่ายของเสียครับ
ครับผม Nephridium ครับผม
หน้าที่กำจัดของเสียครับ
ต่อไปครับก็จะเป็นลำไส้ครับ นี่นี่นี่
Intestine ครับผม
ย่อยและดูดซึมสารอาหารครับ
ต่อไปครับใต้นี้ครับใต้นี้เลยนะจะเป็นเส้นเลือดกลางหลังครับ
ครับ Dorsal blood vessel ครับผม
ลำเลียงเลือดในด้านหน้าของร่างกายครับ
<coughs> ต่อมานะครับ อ่า ไทโฟโซนะครับ อยู่ใกล้ๆลำไส้อยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม Typhlosole นะครับ
เพิ่มพื้นที่สำหรับดูดซึมอาหารในลำไส้ครับ
ต่อไปนะครับ เป็นเส้นประสาทครับ อยู่ในลำไส้นะครับ
Ventral nerve cord ครับผม
ส่งสัญญาณประสาทครับ
ต่ <coughs> อไปครับ เส้นเลือดในลำตัวครับ ก็อยู่บริเวณนี้ครับ
Ventral blood vessel ครับ
หน้าที่ลำเลียงเลือดไปด้านหลังครับ
ต่อมาครับนี่ครับเส้นนี้คือเซสตัมนะครับ
ครับ septum ครับ septa ครับผม
กั้นระหว่างปล้องครับ
ต่อมานะครับนี่คือดำๆพวกนี้นะครับ ก็คือ อุจจาระหรือดินที่ถ้าเรากินเข้าไปนะครับ ซึ่งหลังจากกินเข้าไปแล้วก็จะสะสมเอาไว้ในร่างกายนะครับ แล้วก็จะขับถ่ายออกมาผ่านบริเวณตรงนี้นะครับขอบคุณเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ